สวัสดีครับ บัญชา ชุมชัยเวทย์ใน BTimes นะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมารู้จักกับสิ่งที่เราเรียกว่าธุรกิจเครื่องนอน และวันนี้เรามาอยู่กับคุณชวกิจ เก้าเอี้ยนหรือว่าคุณเซ้งผู้ก่อตั้งแบรนด์ Mr.Big นั่นเองครับ สวัสดีครับคุณเซ้งครับ
สวัสดีครับ
ครับ จริงไหมครับว่าธุรกิจเครื่องนอนปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการขายปลอกหมอนที่นอนหมอนข้าง
ครับผม
หรือแม้แต่ฟูก
ครับ ใช่ครับใช่ครับตอนนี้คนก็อ่ามองเครื่องนอนหมอนที่นอนเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยทำให้สุขภาพดีขึ้น
ครับ อ่า
ครับผมเพราะว่าเขาก็ใส่ใจการนอนมากขึ้นแล้วก็
อ๋อ ครับ
หลายคนก็เกิดปัญหาจากการนอนด้วย
Mr.Big เกิดมาเนี่ยถามตรงๆว่านานหรือยังครับ
ตอนนี้สิบเอ็ดปีแล้วครับ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามีประสบการณ์มีความรู้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเครื่องนอนบ้างไหมครับ
ก่อนหน้านี้ผมเป็นนักกายภาพบำบัดครับ
อ๋อ
ธุรกิจครอบครัวก็ไม่ได้ทำเครื่องนอนมาก่อนนะครับเป็นนักกายภาพบำบัดทำงานอยู่หลักๆในห้อง
อ่า เหรอ
ไอ ซี ยู ครับ
อ๋อ
ทำงานกับคนไข้ที่ไม่รู้สติแล้วก็
อืม
วิธีหนึ่งที่ผมใช้ดูแลคนไข้ก็คือเรื่องของการจัดท่านอน
อ่า
ผมก็เลยเอาวิธีนั้นเนี่ยมาออกแบบหมอน
อ่าฮะ
ที่ช่วยจัดท่านอนให้กับคนอื่นๆด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็
เหรอครับ
ส่งประกวดแล้วก็ได้รับรางวัลทีนี้ก็เริ่มเป็นที่สนใจของห้างสรรพสินค้าของต่างประเทศอะไรเงี้ยครับก็เลยได้เริ่มเข้ามาอยู่ในธุรกิจเครื่องนอนทีนี้
อ๋อ อ๋อ อืม ครับ อ๋อ
พอ เราทำไปก็ รู้ว่าเอ้ยคนทั่วไปเนี่ยเขามีปัญหาการนอนซึ่งความรู้ทางกายภาพบำบัดของเราเนี่ยช่วยได้ผมก็เลยเริ่มออกแบบผลิตภัณฑ์แต่หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่พอได้มาเจอลูกค้ามาคุยอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่า
อืม อ่าฮะ อืม อืม
เอ้ยคนไข้ของนักกายภาพเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ในโรงพยาบาลแล้วครับคนไข้ของนักกายภาพเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลย
อ่าฮะ
ครับผมแล้วก็เราช่วยยังไงเขาได้บ้างอันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็น
ครับ
passion ครับว่า
อืม
วิธีการจะช่วยเขาในแบบที่เขาไม่ต้องเดินไปที่โรงพยาบาลเนี่ยทำยังไงได้อย่างเงี้ยครับ
อืม สิบเอ็ด ปีที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยนะครับมันอยู่ในช่วงที่มันต้องเปลี่ยนผ่านหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพธุรกิจสภาพเศรษฐกิจเอาพูดกันตรงๆเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ
อ่าครับ
สามสี่ ปีนี้ก็มีเรื่องของโควิดระบาดต่างๆธุรกิจเรานี่เกิดมาในช่วงระหว่างตรงนี้พอดี
โควิด ครับผม ครับ
เราทำยังไงฮะ
ก็ต้องปรับตัวครับช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่หนักเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้าที่จะเป็นโควิดเนี่ยผมเน้นเรื่องของประสบการณ์ของลูกค้าที่อยู่ในร้าน
อืม ครับ อืม
นะครับทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเลยครับก็คือเราเราขยายไปในทางออฟไลน์ทั้งหมดนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าในช่วงที่เป็นโควิดเนี่ย
เออ
ระหว่างโควิดเนี่ยก็ทำแคมเปญหนึ่งขึ้นมาที่ให้ลูกค้าเก่าช่วย สั่งซื้อชุดเพื่อไปบริจาคให้กับโรงพยาบาล เพราะว่าเรามี ต้นทุนเรื่องของจักรเย็บ เรื่องของ skill ของพนักงานในการเย็บเนี่ยแล้วก็
อ่าฮะ
จัดทำชุดกันเปื้อนให้กับโรงพยาบาล
อืม
แล้วลูกค้าก็ช่วยสนับสนุน
อืม
นะครับ อันนั้นก็คือทำให้เราผ่านโควิดมาได้ แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ได้เริ่มทำออนไลน์เป็นครั้งแรก
อืม อ๋อ
ครับผมธุรกิจออนไลน์เนี่ยก็เลยเริ่มเริ่มจากตอนช่วงโควิดเลย
อืม
นะครับ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ ก็ก็แปลกเหมือนกันที่จากเดิมเนี่ยเราจะเลือกหมอนจะต้องทดลองต้องวัดองศาอะไรกันที่หน้าร้านอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ใช่ อ่าฮะ
ก็เอามาทำในออนไลน์ แล้วก็โชคดีที่ผมมีโปรแกรมที่ใช้ในการเลือกด้วยน้ำหนักส่วนสูงท่านอน
อืม
คือลูกค้าก็แจ้งน้ำหนักส่วนสูงท่านอน
อ่าฮะ
ให้เราแล้วเราก็เลือกไซส์ที่เหมาะสมกับผู้นอนคนนั้นได้เลยอย่างเงี้ยครับ
โอ้เหรอครับ
มันก็เลยทำให้การขายออนไลน์เนี่ย
อืม อือฮึ
ไปได้เรื่อยราบรื่นอย่างเงี้ยครับ
การตั้งแบรนด์ Mr.Big ขึ้นมานะครับจริงๆหลายคนก็เกิดธุรกิจตรงที่ว่ารับจ้างผลิตไปก่อนให้แบรนด์ชั้นนำก่อนแล้วค่อยมามีแบรนด์ของเราแต่ว่าคุณเซ้งไม่ได้ทำอย่างนั้นใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
อ๋อครับ ครับ อ๋อ ของผมก็กลับทางกัน คือผมมีแบรนด์ขึ้นมาก่อน
อ่า อ่า
แล้วผมก็ค่อยมาตั้งโรงงาน
อื
นะครับ แล้วถึงจะ
ม
มีช่วงหนึ่งไปรับ โอ อี เอ็ม นะครับเนื่องจากว่าพอเราผลิตได้มากขึ้นเนี่ย
อ่าฮะ อืม
เราก็จะได้ต้นทุนวัตถุดิบที่ถูกลงใช่ไหมครับ
ใช่อ่า
ก็เราก็เลยรับ โอ อี เอ็ม แต่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ยกเลิกผลิต โอ อี เอ็ม เพราะว่าออเดอร์ทางแบรนด์ของเราเนี่ยโตขึ้นจนเกือบเต็ม
อ๋อ
capacity ครับ น่าจะสอดคล้องกับจุดแข็งของตัวเองด้วยครับ
อืม
ก็คือเราเป็นนักกายภาพบำบัดจริงๆผมไม่ได้มีความรู้เรื่องของการผลิตเท่าไหร่ครับ
ครับ อื ม
แต่ผมก็ เน้นเรื่องของการออกแบบกำหนด
เนี่ย
ขนาดของผลิตภัณฑ์อะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
ครับ
แล้วก็ ไปสั่งผลิตมา หลังจากนั้นมันก็ต้องใช้อีกทักษะหนึ่งเรื่องของการผลิตใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้ก็ต้องเรียนรู้เพิ่มครับ
อ๋อ เวลาสมมติผมเป็นลูกค้าเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับสิ่งที่ จะกลายเป็นลูกค้าของ Mr.Big ทันทีเลยคือแสดงว่ามันต้องมีปัญหาเรื่องการนอนหรือสุขภาพการนอนถูกไหมฮะ
ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะครับจะมีอาการปวดมาแล้ว
อืม อ่า
นะครับแล้วก็พอปวดมาปุ๊บเนี่ยก็จะต้องถามก่อนว่า
ครับ
อาการปวดนั้น มีแนวโน้มที่จะเกิดจากเครื่องนอนไหมนะครับเราก็จะมีระบบในการช่วยเลือกหมอนที่นอน
อ๋อ อืม อืม
ให้เข้ากับสรีระก็คือการมาตอบคำถาม
ครับ
จากระบบของผมนี้นะครับ แล้วก็
อ๋อ
ผลมันก็จะออกมาว่าคนนี้ควรจะนอนหมอนขนาดไหน
อืม
ใช้คู่กับอะไรหรือว่าใช้ที่นอนแบบไหนนะครับแล้วพนักงานผมก็จะ
อืม อ่าฮะ อ่า
มาจัดท่านอนให้ ก็คือจะต้องจัดท่าให้นอนในลักษณะที่ถูกต้อง
โอ้ อ่าฮะ
นะครับ คือลูกค้าก็จะได้หมอนที่ตรงกับสรีระแล้วก็ใช้งานได้ถูกวิธีด้วย
ครับ ครับ
ครับผม
ไม่ใช่แค่หมอนอย่างเดียวใช่ไหมครับหมายถึงว่าหมอนฟูกแล้วก็ตัวนี้ด้วย
Topper ใช่ครับ
topper
จากตัวแรกเนี่ยหลังจากนั้นผมก็ออกแบบผลิตภัณฑ์มาเรื่อยๆหลักๆก็
อ่าฮะ
ตามข้อเสนอของลูกค้า <laughs> อย่างเช่น
โอ้โฮ
ผมได้ทำที่นอนก็เพราะว่าลูกค้าบอกว่าช่วยทำที่นอนให้หน่อยอะไรเงี้ยครับก็เลยได้เริ่มศึกษาฟูกที่นอนแล้วก็หาวัสดุที่เหมาะสมแล้วก็ออกมาทำเป็นที่นอน
ครับ อืม ครับ อืม อื
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างมีหมอนที่สำหรับคนไข้กรดไหลย้อน
ม โอ้
หมอนสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อะไรเงี้ยครับ
อาคิดจะทำแบรนด์นี้บุกไปสู่ตลาดต่างประเทศเลยไหมเอาแบบระดับภูมิภาคกันเลยไหมเพราะว่าการนอนของคนทุกประเทศมีปัญหาหมดเลย
อ๋อ ตอนนี้ Mr.Big ก็มีจำหน่ายอยู่ในต่างประเทศด้วยนะครับผมใช่ครับมีจำหน่ายอยู่เจ็ดประเทศ
อ๋อเหรอครับ อืม
นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอเชียแต่ละประเทศจะมีโมเดลแตกต่างกันนะครับอย่างถ้าเกิดในฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยก็จะอยู่ในห้างสรรพสินค้า
ครับเช่น อืม ครับ
นะครับก็มีหลายสาขาในฟิลิปปินส์นะครับ
อือฮึ
ถ้าเกิดอย่างในมาเลเซียสิงคโปร์เนี่ยก็จะเป็น stand alone shop
อ๋อครับ
อย่างเงี้ยนะครับใช่ครับ แล้วก็ฮ่องกงมอริเชียสเนี่ยก็จะเป็นในคลินิก
อะฮะ อืม
กายภาพบำบัดและคลินิกจัดกระดูกตลาดใหญ่ๆที่ผมที่ Mr.Big ไปได้ดีๆมากเลยคือในฟิลิปปินส์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยในฟิลิปปินส์ก็
เออ
Mr.Big ก็ยังไม่ได้ทำตลาดออนไลน์เหมือนกัน
เออ
ก็เลยได้ เริ่มทำออนไลน์พร้อมกันเลยกับประเทศไทยความโชคดีคือมันก็ไปได้ดีทั้งคู่เนี่ยครับ
อืม ครับ แน่นอนครับคนที่อยากจะทำธุรกิจเครื่องนอนแบบเนี้ยถ้าดูเรื่องข้อจำกัดอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
ครับ
และความสำเร็จที่คุณเซ้งได้ทำมาถึงขนาดเนี้ยคุณเซ้งคิดว่าประสบการณ์สำคัญที่สุดที่อยากจะบอกนี่คืออะไรครับ
ผมคิดว่าหลังจากนี้การเริ่มธุรกิจแบบง่ายๆอะไรเงี้ยจะยากแล้วแล้วก็คิดว่าสิ่งที่ทำให้ผมพา Mr.Big มาได้เรื่อยๆเนี่ยก็คืออยู่ที่เรายืนอยู่ในจุดที่เราคิดว่าเราเชี่ยวชาญจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปทำอะไรที่นอกเหนือจากความเชี่ยวชาญเนี่ย
อืม
เราอาจจะยอมแพ้มันไปแล้วก็ได้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เวลามีคู่แข่งขันเข้ามาในตลาดเนี่ย
อ๋อ อืม
เราก็อาจจะเกิดความไม่มั่นใจแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามั่นใจว่าจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นความเชี่ยวชาญของเราเป็นจุดแข็งของเราจริงๆเนี่ย
อะฮะ
ต่อให้มีคู่แข่งขันเข้ามาในตลาดเนี่ยเราก็จะรู้ว่า
อืม
ยังไงก็มีจุดยืนของเราอยู่ดีอย่างเงี้ยครับ
ครับถึงจะรอดอืม
แล้วก็ เรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า
อา
เดี๋ยวนี้เนี่ย คือการนำเข้าสินค้ามาเพื่อขายอะไรเงี้ย
อืม
มันสามารถทำได้ง่ายมากเลยใช่ไหมครับแต่ว่า
ใช่
สินค้าที่เป็นทรัพย์สินทางปัญญาของเราเนี่ย
อะฮะ
มันมีมูลค่า
อืม
แล้วมันก็มันทำให้เราแตกต่างจากท้องตลาดอย่างนี้ครับแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้ผมก็น่าจะผ่านมันมาได้ก็ด้วยเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาเหมือนกันใช่ครับ
อืม โอ้มันแสดงว่าสิ่งที่เป็นนวัตกรรมในการผลิตขึ้นมาเป็นสินค้าของเราเนี่ยได้ถูกจดรักษา
ครับ
ทรัพย์สินทางปัญญาของเราไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ธุรกิจเนี่ยเห็นก็บอกว่าแค่วันเดียวเนี่ยของเหมือนเราก็ขึ้นเลยกันนะถูกไหม
ใช่ครับ ก็มีแล้วใช่ครับ
<laughs> มีด้วยใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับในบางประเทศเราก็จัดการไม่ได้ครับก็บทเรียนก็สอนเราว่าเวลาก่อนที่เราจะไปประเทศไหนเราก็จะต้อง
โอ้ อา อืม
ในเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาก็ต้อง
ครับ
นำไปก่อน
อืม
ก่อนที่เราจะส่งสินค้าไปอะไรเงี้ยครับ
เครื่องนอนที่ดีสำหรับคนคนเราเนี่ยนอนแล้วสบายไร้ทุกข์หมดปัญหาเนี่ยคืออะไรครับ
เครื่องนอนที่ดีคือเครื่องนอนที่ต้องเข้ากับสรีระของผู้นอนนะครับ แล้วก็ต้องนอนสบายนะครับ หลายๆผลิตภัณฑ์เนี่ย จะให้เข้ากับสรีระอย่างเดียวแต่นอนแล้วไม่สบาย แต่ Mister Big คือจะต้องเข้ากับสรีระและนอนสบาย